สวัสดีค่ะ ดิฉันลีอึนยองจากอะโทมี่ค่ะ วันนี้ฉันจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยตัวเอง โดยไม่มีทีมงานถ่ายทำค่ะ อาจจะดูเขินๆบ้าง เข้าใจฉันด้วยนะคะ จะทำให้ดีที่สุดค่ะ วันนี้ฉันจะแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ Daily Expert Mask ก่อนอื่นฉันเตรียมผลิตภัณฑ์ไว้ตรงนี้แล้วค่ะ ผลิตภัณฑ์จะมี 3 สูตรแบบนี้อย่างที่เห็นแต่ละสูตรสังเกตง่ายมากค่ะ Moisturizing หมายเลข 01 Brightening หมายเลข 02 Firming ในภาษาเกาหลีคือสารอาหารหรือความยืดหยุ่น หมายเลข 03 ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์อัปเกรดใหม่ 3 สูตรค่ะ ฉันจะอธิบายให้ฟังว่ามีส่วนไหนที่อัปเกรดบ้างนะคะ อันนี้คือแผ่นมาสก์ที่อัปเกรดใหม่ หมายถึงอะไรน่ะเหรอ ฉันจะเอามาสก์อันเก่ามาให้ดูค่ะ เราอาจจะเคยได้ยินแผ่นมาสก์แบบต่างๆ แต่สูตรใหม่มันต่างจากเดิมยังไง อย่างในท้องตลาดจะมีแผ่นมาสก์คูปราแผ่นมาสก์เทนเซล แต่อะโทมี่เราผลิตแผ่นมาสก์ขึ้นด้วยสูตรของเราเองค่ะ เรามีเส้นใยสาหร่ายทะเลที่ช่วยเพิ่มสารอาหาร แล้วก็มีเส้นใยไผ่เทนเซลและคูปราเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพที่มากกว่า แผ่นมาสก์มาตรฐานที่ทำจากเส้นใยไหมเส้นเดียว และเป็นแผ่นมาสก์พิเศษที่รวมจุดเด่นจากแต่ละเส้นใย เส้นใยสาหร่ายทะเลให้คุณค่าสารอาหาร หากเราชุบเคลหรือสาหร่ายลงไปในน้ำมันก็จะพองขึ้นใช่ไหมล่ะคะ และทำให้เกิดเมือกสาหร่ายขึ้นใช่ไหมคะ เราเพิ่มสารอาหารลงไปตามที่เป็นอยู่เลยค่ะ ว่ากันว่าเมือกจากสาหร่ายทะเลนี้ช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้ยาวนานขึ้น เมื่อทาผิวก็จะปกป้องผิว เราจึงใส่สาหร่ายเข้าไปในแผ่นมาสก์โดยตรงเลยล่ะค่ะ ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบที่มาจากการอัปเกรดงานวิจัยและพัฒนา ฉันขออธิบายทีละสูตรนะคะ หมายเลข 1คือ Moisturizing ค่ะ สูตรนี้จะเพิ่มความชุ่มชื้นอิ่มน้ำ ถ้าถามว่ามีอะไรแตกต่างไปบ้างในสูตรนี้ มาสก์สูตร Moisturizing และ Firming เป็นที่นิยมมากใช่ไหมคะ เราทำตามโครงสร้างส่วนประกอบของสูตรเดิมแต่อัปเกรดให้มีสารอาหารโดยรวมเพิ่มมากขึ้น ทั้ง 3 สูตรจึงถูกอัปเกรดใหม่ให้อุดมไปด้วยสารอาหาร และแต่ละสูตรก็มีส่วนประกอบและคุณสมบัติแตกต่างกันไปละค่ะสำหรับสูตร Moisturizing อัดแน่นไปด้วย Moisturizing Surge Complex ช่วยเติมความชุ่มชื้นและมีสารบำรุงเข้มข้น จะเห็นได้ว่ามันหนากว่าแผ่นมาสก์แบบเดิมเล็กน้อยนะคะอ่ะติดแบบนี้ เห็นตัวมาสก์ไหมคะ ยึดเกาะผิวแบบนี้ ถ้าเราลอกออกแบบนี้ สารบำรุง โอ้มองเห็นที่สะท้อนกับไฟใช่ไหมคะ สารบำรุงแน่นๆเลยละค่ะ มันเหมือนเมือกจากหอยทาก ทุกคนน่าจะมองเห็นกันนะคะ เห็นไหมคะ เนื้อหนาและเหนียวแค่ไหนเน่ะที่สำคัญก็คือมันถูกอัปเกรดใหม่ เป็นแบบที่อุดมไปด้วยสารอาหาร ดังนั้น ถ้าหากใช้มาสก์เพียงแค่แผ่นเดียว ผิวก็จะชุ่มชื้นและอิ่มน้ำมาก พอที่จะเก็บความชุ่มชื้นของผิวในฤดูร้อน ทั้ง 3 สูตรถูกอัปเกรดทั้งหมดค่ะ สูตร Moisturizing เดิมทีเราเรียกว่า Cooling and Soothing แต่เราไม่ได้ใช้ส่วนประกอบ Cooling เลยค่ะ เราเพิ่มปริมาณ 20%จากเดิม 20 กรัมเป็น 24 กรัมค่ะ ส่วนประกอบที่เพิ่มขึ้น 20%คือตัวมาสก์เอง มีคุณสมบัติเติมความชุ่มชื้นและปลอบประโลมผิวให้ผ่อนคลาย ดังนั้น หากเรานำไปแช่ตู้เย็นก่อนนำมามาสก์แผ่นมาสก์จะช่วยลดความร้อนจากผิวหน้าของคุณ และปกป้องผิวจากปัจจัยภายนอกที่ทำร้ายผิวได้ค่ะ ถ้าดูมาสก์จะเห็นว่าเราทำขนาดให้ใหญ่ขึ้น เราทำแผ่นมาสก์ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อให้ใช้ได้กับใบหน้าทุกรูปแบบเลยละค่ะ ไม่ได้ขยายแค่ช่องตาจมูกหรือปากให้ใหญ่ขึ้นนะคะ สูตร Moisturizing จริง ๆ แล้วเป็น Daily Mask แบบพื้นฐานมาก คุณสมบัติที่เด่นที่สุดของ Daily Mask คือการเพิ่มความชุ่มชื้น โดยพื้นฐานแล้วผิวจะต้องมีความชุ่มชื้นเพื่อที่จะสามารถดูดซึมสารบำรุงอื่น ๆ อย่างเต็มที่ เพราะมันเป็นฟังก์ชันที่เสริมฟังก์ชันพื้นฐานอื่น สูตร Moisturizing เหมาะเป็นมาสก์ที่จะใช้เป็นประจำทุกวันค่ะ ต่อไปเป็นมาสก์สูตร Brightening ประสบการณ์ที่ผ่านมาสำหรับการขายมาสก์สูตรเดิมสมาชิกและลูกค้าจะชอบ แบบที่มีสารอาหารมากที่สุดค่ะ เราเห็นถึงความต้องการของลูกค้าก็เลยอัปเกรดมาสก์ที่อุดมไปด้วยสารอาหารนะคะ ถ้าหากว่าเราดูแบบนี้มันก็เกือบจะเหมือนเดิมเลยละค่ะ แต่ถ้าดูเนื้อมาสก์แล้ว ความหนาของแผ่นมาสก์จะต่างกันเล็กน้อยค่ะ แล้วส่วนประกอบข้างในก็จะต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยละค่ะ โครงสร้างโดยรวมคล้ายกัน เป็นแผ่นสาหร่ายเหมือนกัน แต่ว่าส่วนประกอบภายในคือวิตามิน วิตามินที่มีคุณสมบัติในการเพิ่มความกระจ่างใส และเรายังได้ใส่วิตามินที่สามารถควบคุมวงจรการผลัดเซลล์ผิว เพื่อคุณสมบัติในการเพิ่มความกระจ่างใส ฉันพูดถึงความกระจ่างใสหลายครั้งแล้ว แล้วมันมีส่วนประกอบเพิ่มความกระจ่างใสจริง ๆ หรือเปล่า เราต้องใส่ประมาณนี้เพื่อให้ผิวคุณกระจ่างใสขึ้น เพราะน่าจะเป็นองค์ประกอบที่อ่อนไหวต่อผิวมากที่สุด ว่ากันว่าส่วนประกอบเพิ่มความกระจ่างใสนั้น อาจทำให้ผิวระคายเคืองได้เล็กน้อยค่ะ ถ้าเป็นคนที่ผิวอ่อนไหวก็ไม่ควรใช้มาสก์เพิ่มความกระจ่างใสนะคะ ถ้าอยากใช้ก็สามารถทดลองใช้ได้ค่ะ มาสก์สูตรนี้มีสารยึดติดผิวมากกว่าแบบ basic มันจึงเกาะติดผิวได้ยาวนานกว่าค่ะ เพราะสาเหตุนี้เราจึงพยายามทำให้ส่วนประกอบสามารถซึมซาบเข้าสู่ผิวให้ได้มากที่สุดค่ะ ใช้สะดวกแต่ก็ดูดซึมได้อย่างเต็มที่ค่ะ ฉะนั้นสามารถใช้มาสก์คู่กับแป้งฝุ่น เป็นส่วนประกอบเพิ่มความกระจ่างใสได้นะคะ แต่คนที่มีผิวแพ้ง่ายไม่แนะนำให้ใช้วิธีนี้นะคะ ถ้ามีผิวแบบธรรมดาผิวปกติไม่มีปัญหาและไม่มีอาการแพ้ใด ๆ และผิวไม่ได้มีอาการแพ้ใด ๆ สามารถใช้มาสก์ Brightening ได้เป็นประจำทุกวันเลยละค่ะ หลังจากใช้ cleanser ตอนเช้า มาสก์หน้าตอนที่ผิวสะอาด ระหว่างที่สารกำลังซึมซาบ ก็เตรียมตัวไปทำงาน หลังจากทำผมเสร็จก็ลอกมาสก์ออกแล้วล้างหน้าได้เลยละค่ะ ใช้มือตบเบาๆที่ใบหน้าเพื่อให้สารบำรุงที่เหลืออยู่บนใบหน้าซึมซาบลงบนผิวค่ะ ถ้ารู้สึกไม่สบายใจที่มีสารบำรุงเหลืออยู่เยอะ ก็ให้เทโทนเนอร์ลงบนสำลีแล้วเช็ดออกได้ค่ะ ถ้าแต่งหน้าแบบนี้ผิวจะได้รับความชุ่มชื้นเพียงพอ อาจจะมองได้ว่าเป็นสินค้าที่ป้องกันไม่ให้เครื่องสำอางหลุดง่ายติดทนขึ้น ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ในช่วงฤดูร้อน หลายคนจะคิดว่าผิวจะไม่แห้งในช่วงหน้าร้อนนะคะ เพราะว่าเราเหงื่อออกและมีความชื้น คนก็จะนึกว่าทำให้ผิวคงความชุ่มชื้นได้ แต่ทุกวันนี้ไปไหนมาไหนก็จะเจอแต่แอร์ใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นความชุ่มชื้นก็ระเหยออกไปหมดนะคะ อีกอย่างหนึ่งหน้าร้อนน่ะเป็นฤดูร้อนที่ความร้อนและแสงแดดทำให้ผิวเสื่อมสภาพลง การดูแลผิวทุกวันในช่วงหน้าร้อนจึงสำคัญมากๆค่ะ เพราะงั้นในหน้าร้อนถ้าใส่ไว้ในตู้เย็นที่บ้านหรือวางไว้เฉยๆ มันจะช่วยลดอุณหภูมิผิว และทำให้กระจ่างใสไปพร้อมๆกันเลยละค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำได้ทั้งสองอย่างเลยละค่ะ มันสุดยอดจริงๆค่ะ สูตรที่ 3 คือมาร์คสูตร firming เมื่อพูดถึงความเต่งตึง เรามักจะนึกถึงการ lifting ผิว หรือว่าการกระชับผิวใช่ไหมคะ เมื่อเอาออกมาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นสารที่ไหลย้อยลงมาไหมคะ ไหลลงมาเลยค่ะ สารอาหารทั้งนั้นค่ะ เป็น Daily Mask ที่อุดมไปด้วยสารสกัดค่ะ ถ้าเอาสารบำรุงนี้ไปใส่ในขวดก็คือน้ำสกัดดีๆ นี่เองละค่ะ ในกรณีนี้ คือมาร์คสกัด เพราะเราใส่ไปในมาร์คค่ะ แต่ถ้าเก็บมาดูจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ตอนแกะมาร์คออกจากซองดูเหมือนว่าจะมีฟอง แต่นั่นไม่ใช่ฟองนะคะ เป็นเมือกบำรุงจากสาหร่ายทะเลนะคะ ผลิตภัณฑ์บรรจุไว้อย่างดีมาก เมื่อมีความร้อนเข้าไป เลยมีปฏิกิริยาแบบนี้ เราใช้แผ่นมาร์คเดิมแน่นอนว่าเติมส่วนประกอบที่ดีที่ช่วยเพิ่มความเต่งตึงเข้าไปค่ะ อย่างแรกก็คือมีส่วนประกอบพื้นฐานอย่างคอลลาเจน รวมถึงเปปไทด์อีกด้วย แน่นอนว่าเปปไทด์มีส่วนช่วยในการดูแลผิวให้กระชับเต่งตึง คุณค่าทางสารอาหารอาจจะดูคล้ายกันนะคะ แต่สำหรับคนที่รู้สึกได้ถึงความแตกต่าง จะสัมผัสได้ถึงสารบำรุงอันทรงพลังของเราแน่นอนค่ะสำหรับคนที่รู้สึกถึงความแตกต่างได้ยากขึ้นนั้น เรามีเมือกจากสาหร่ายทะเลในสูตรสกัดนี้ค่ะ อาจจะทำให้ทั้งสามแบบให้ความรู้สึกใกล้เคียงกันนะคะ การจะใช้แผ่นมาร์คเป็นประจำ ฉันขอแนะนำอันนี้สำหรับคนที่พบว่าผิวหยาบกร้านและหมองคล้ำ ให้มาร์คทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาที หากรอให้แห้งสนิทอาจจะทำให้ผิวระคายเคืองได้นะคะ เมื่อเริ่มแห้งแล้วควรลอกมาร์คออก บริเวณผิวที่ร้อนก็จะรู้สึกผ่อนคลายลง เมื่อทิ้งไว้ประมาณ 20 นาที ฉันเชื่อว่าจะเห็นผลดีที่สุดสำหรับมาร์คสูตรนี้นะคะ สำหรับผิวที่เหนื่อยล้าและต้องการความเต่งตึงสูตรหมายเลข 3 ใช่ไหมคะ ไม่จำเป็นต้องใช้หมายเลข 1 2 3 ตามลำดับแบบนั้นค่ะ ถ้าต้องการเพิ่มความยืดหยุ่นให้ผิวเพื่อลดรอยย่น ก็สามารถเลือกใช้สูตรนี้ก่อนได้เลยค่ะ จริงๆแล้วส่วนประกอบในแผ่นมาสก์นี้ มันแพงมากๆเลยนะคะ แม้จะเป็นเพียงแค่มาสก์ก็ตาม แต่เพราะต้องใช้ทุกวันจะตั้งราคาสูงก็ไม่ได้ และอะโทมี่ของเรามีกลยุทธ์สินค้า สินค้าดีแต่ว่าราคาถูก ซึ่งจะไม่ขึ้นราคาสินค้าในกรณีที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ หากเราจะต้องปรับราคา เราก็จะอธิบายให้ทุกท่านทราบและเข้าใจก่อนค่ะ ถ้าหากเป็นไปได้ เราจะพยายามจำหน่ายผลิตภัณฑ์ใหม่ในราคาเดิมค่ะ เราอยู่ระหว่างการเจรจาที่ยาวนานมากกับผู้ผลิต ดังนั้นสำหรับคนที่บอกว่าผลิตภัณฑ์ที่อัปเกรดใหม่ตัวนี้ราคาสูงไป ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้สำคัญมากค่ะในช่วงที่อะโทมี่เข้าสู่ตลาด global ในช่วงที่อะโทมี่เข้าสู่ตลาด global ด้วยความสำคัญของผลิตภัณฑ์ เราได้ไตร่ตรองอย่างละเอียด เราอัปเกรดผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลมาจากการไตร่ตรองนั้น ดังนั้นเมื่อได้เห็นผลิตภัณฑ์ใหม่ในเดือนกรกฎาคม คนที่พอใจกับผลิตภัณฑ์เดิมอยู่แล้ว ก็จะพอใจมากยิ่งขึ้นค่ะ กิจวัตรการดูแลผิวของคุณ เดือนกรกฎาคมนี้คืออะไรคะ ฉันขอแนะนำเด